เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohahahello กันแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมของเล่นของ kamenriderzeztz นั่นเองจะเป็นชิ้นนี้นะครับผมก็คือ DX Legend Rider CAPSEM Set ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็น Capsem รุ่นพี่ชุดที่หนึ่งนั่นเองซึ่งชุดนี้นะครับผมเปิดมาในราคา สามร้อยหกสิบห้า บาทนะครับผมสำหรับหน้าร้านของ Dream Toy Shop ที่ Mega Plaza Spa ชั้น หก นะครับใครสนใจก็ลองไปหาดูได้หรือจะไปหาในแอปส้มของร้านนี้ก็ได้นะครับราคาจะใกล้ๆกันชุดนี้นะครับผมจะประกอบไปด้วย KUUGA CAPSEM นะครับ FOURZE CAPSEM แล้วก็ GAVV CAPSEM นั่นเองนะครับผมอ่ะสามชิ้นนี้ราคา สามร้อยหกสิบห้า บาทต้องบอกเลยว่าราคาถูกกว่ากุจิโซพอสมควรนะครับผมประมาณเกือบร้อยหนึ่งเพราะว่าที่ร้านเนี่ยกุจิโซซองสามตัวเนี่ยราคาประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ บาทอันนี้ สามร้อยหกสิบห้า บาทมาในกล่องด้วยนะครับผมก็ ราคาโอเคเลยจริงๆผมได้อันนี้มาด้วยนะครับผมแต่ว่าจะทำคลิปอีกทีหนึ่งให้ดูเนาะดูหน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นหน้าของ Zeztz นะครับ KUUGA FOURZE แล้วก็ GAVV แล้วก็เป็น Capsem นะครับผมเรียงกันแบบนี้พร้อมกับบอกว่าเล่นกับ Zeztz Driver ได้นะแล้วก็เป็นชื่อ DX นะครับผมมีตราของ Bandai Namco ข้างบนนี้นะครับสามครบขึ้นไปแล้วก็มี Bandai นะครับผมผลิตที่จีน นะด้านบนนี้นะครับผมก็จะเป็น เหมือนกับ Capsem ลอยอยู่นะประมาณนี้ด้านข้างก็จะเหมือนกับว่าเป็น line up ของกล่องนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมด้านข้างนี้ก็จะเป็น set content นะครับผมรวมไปถึงคู่มือถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดว่าเล่นยังไงนะก็สแกน คิว อาร์ code เอานะครับผมด้านหลังนี้ก็จะเป็น feel เหมือนมอก ของตัวแทนจำหน่ายนะครับผมแล้วก็วิธีเล่นคร่าวๆตรงนี้ นะครับข้างในเนี่ยไม่ได้มีการห่ออะไรมาเยอะนะครับผมจะมีก็เป็นซองพลาสติกแบบนี้ สามซองนะครับผมใส่มาซ้อนกันส่วนกล่องเล็กก็เป็นเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นซองเดียวเนาะเดี๋ยวมาดูของข้างในกล่องกัน ชิ้นแรกนะครับผมก็จะเป็น KUUGA CAPSEM นั่นเองนะครับจะเป็นสีแดงนะพวก Legend Rider นะครับผมสีเนี่ยไอตรงโมเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสีใสนะแต่ว่ามันจะเป็นสีแบบทึบๆนะครับอันนี้เทียบกับ Impact จะเป็นสีใสนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีทึบมาเลยก็น่าจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับผมเว้นแต่ว่าเขาจะออกเป็นลายใหม่มาเป็นแบบ อ่าคิราคิรา clear version เหมือนของกุจิโซ นะครับอันนี้จะเป็นหน้าของคูกะนะครับผม จะเป็นเหมือนกับชูนิ้วโป้งนะสี่เฟรม แบบนี้ แล้วก็พินด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับผมจะเป็น FOURZE CAPSEM จะเป็นท่าจื้อกีตาร์นะครับ นี่ชูแบบนี้นะครับผมด้านหลังเป็นแบบนี้พินนะครับอันนี้จะออกฝืดๆหน่อย อ่าเพราะว่าโมมันตัดมาไม่เรียบข้างล่างนะครับผมนะถ้าพลิกก็ ลื่นแล้วเห็นไหม ด้านล่างมันตัดมาไม่โอ นะ ต่อไปนะครับผมของกาบุก็จะเป็นท่าหมุนๆแล้วก็ชูมือขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นท่ามือประจำของเขานั่นแหละ อันนี้จะเป็นพิน นะครับผมเดี๋ยวไปลองเล่นกันว่าเป็นยังไงนะมาอันนี้เป็น ฐานตั้งโทรศัพท์นะครับผมที่ผมลองเอามาตั้งดูแล้วมันก็เออวางได้นะครับแล้วก็นี่จะเป็นสายที่ผมโมมานะครับผมเป็นโฟมยางเนาะถ้าใครอยากทำตามก็ผมลงโพสต์ไว้แล้วก็ลองเลื่อนๆหาดูนะครับผมมัน มันทำให้หลังมันดูไม่โล่งดี นะครับก็ใครสนใจก็ไปลองทำกันดูแล้วกันเนาะเอออ่ะเนี่ยเวลาผมวางอันนี้นะครับผมผมก็ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ก็วางอย่างนี้ไปเลยนะมันก็ มันก็โอเคนะครับผมแต่ว่าสายมันจะโล่งๆหน่อยผมรอฐานของมันแล้วกันเนาะที่มันจะออกเดือนพฤศจิกานะครับ ถ่ายตอนกลางวันมันจะไม่ได้ชัดหน่อยนะคุณผู้ชม ไฟมันก็เต็มที่ของมันได้แค่นี้แหละนะ ผมชอบลูกเล่นของรุ่นพี่เพราะว่าไอ้คำว่า good morning เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า ตามเสียงแปลงร่างของอันนั้นๆนะครับผมแล้วก็ มีเสียงแปลงร่างแล้วก็มีบทพูดประจำอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละเรื่องนะครับผมซึ่งบทของคูกะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าดูให้ดีนะครับการแปลงร่างของผมอะไรแบบนี้นะเท่ดีไม่ได้มาแค่เสียงแปลงร่างรุ่นพี่เฉยๆแต่ว่ายังมีการปรับเปลี่ยนคำว่า good morning ให้เข้ากับ ไรเดอร์คนนั้นแล้วก็มีบทพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับโอ้เท่ดีนะชอบ ประมาณนี้นะครับผมของคู่กะ มาต่อที่ Fourze นะครับ ไฟจะออกสีฟ้าๆนะครับผมขาวๆเนาะแล้วก็จะเป็น good good morning นะเหมือนตอนที่ three two one นะครับเท่ดีชอบอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อุจูคิตานะเพราะว่ามันเป็นเสน่ห์ของอ่า Legend Rider Capsem นะครับเอามันเท่ดีนะ จะเป็นเหมือนกับว่าตอนกดสวิตช์นะครับ หมดละ ต่อไปนะครับผมจะเป็นของกาบุ จะไม่ได้มีบทพูดสำคัญนะครับผมจะมีแค่เสียงเหมือนตอนของเข็มขัดแล้วแล้วก็จูซี่นะครับ หมด ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว DX Legend Rider Capsem Set ศูนย์หนึ่ง นะครับผมทุกเล่นก็ทั่วไปนะสำหรับ Capsem ก็คือแปลงร่างเล่นท่าถ้าไม่ตายแบบหนึ่งแบบสองอะไรอย่างนี้นะมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าที่ดีจริงๆก็คือราคาที่เดี๋ยวนี้เนี่ยราคาที่เป็น gimmick item เนี่ยต่ำลงมาพอสมควรนะครับผมไม่ได้มาแบบ สามสี่ร้อย ต่อชิ้นอะไรอย่างนี้แล้วเนาะก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจชิ้นนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปก็ไปลองหาตาม outlet ของ Dream Toy ได้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ outlet ใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนเป็น shop แล้วใช่ไหมอืมก็ Dream Toy Shop นะครับผมที่ Mega Plaza สะพานเหล็กชั้น หก ไม่ก็ในแอปส้มนะครับผมราคาหน้าร้านเนี่ยสามร้อยหกสิบห้า บาทนะครับผมส่วนในช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยลูกเล่นอะไรเป็นยังไงนะครับผมมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือมันต้องลุ้นเอาว่ามันจะฝืดหรือไม่ฝืดนั่นแหละ ที่ผมเจอนะถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนนะครับผมหรือว่าอยากเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ comment section ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าอยาก support กันก็สามารถกด Super Thanks ได้ใต้ชื่อคลิป ส่วนถ้าอยากติดตามพวกไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบ่นการพูดคุยข่าวสารของเล่นที่ผมสนใจนะครับผมรวมไปถึงแกลเลอรี่รูปภาพอะไรอย่างเงี้ยที่ผมมีเนี่ยก็จะลงใน ไอ จี นี้นะครับผมส่วนพวกไลฟ์แกะกล่องเนี่ยไม่สามารถทำได้ใน ไอ จี แล้ว นะครับผมก็จะย้ายไปอยู่ใน Membership คนตังเหลือนะครับผมก็ถ้าใครอยากมาดูตำหนิด้วยกันสดๆก็มาสมัครสมาชิกกันได้นะครับตามราคาต่ำสุดแล้วนะมันไม่ให้ตั้งต่ำกว่านี้แหละและที่สำคัญเลยนะครับผมขาดไม่ได้เลยก็คืออย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่จะได้มาเป็นเว้นแรกกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร figure เนี่ยยังไม่ได้ อยากจับ figure มารีวิวมากเลยนะแต่ว่ามันมีอันนี้เข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยสองกล่องเนี่ยมันมีไอ้สองกล่องนี้เข้ามาด้วยก็เดี๋ยวคิดเอาอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ